เรียบร้อยทุกคนพี่มี หนึ่งหมื่น ruby เรียบร้อย ฟรีๆ เป็นไง สวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนวิธีหา ruby นะครับ ก็ตอนนี้พี่มี ruby อยู่เท่าไหร่วะ ตอนนี้พี่มี ruby อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ruby นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะทำให้มันเป็น หนึ่งหมื่น ruby นะทุกคนก็วิธีนี้ เพื่อนๆสามารถทำตามพี่ได้นะ ก็เอาหา ruby ให้ตัวเอง พี่จะหาให้ตัวเอง หนึ่งหมื่น ruby นะครับ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะทุกคนว่าพี่จะทำยังไงก็ อย่างแรกเลย เดี๋ยวพี่จะย้าย ไอ ดี ก่อนนะ พี่จะต้องไปเอา ไอ ดี ใหม่มาเล่นก่อนนะ ตอนนี้พี่อยู่ที่ ไอ ดี ใหม่นะทุกคน เดี๋ยวพี่จะรีบปั้นมันให้เวล ยี่สิบ ก่อนนะ สำหรับเพื่อนๆที่จะหา ruby ให้ตัวเองนะครับ ต้องเลเวล ยี่สิบ ก่อนนะทุกคน ก็พี่จะเอา ไอ ดี ใหม่มาปั้นให้เวล ยี่สิบ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเอา ruby มาให้ตัวหลักนะทุกคน อย่างแรกเลยนะทุกคน พอเราเข้ามาที่ ไอ ดี ใหม่เขาก็จะฝึกให้เราซื้อหมู มีอยู่หมูอยู่สามตัวนะทุกคน ก็เราก็ไม่ต้องขายมันนะ เราเร่งโตมันเลย แล้วก็ใช้เร่งโตปั๊มเวลไปเหมือนเดิมเลยครับ เอาให้เวล ยี่สิบ ก็เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จะรีบทำให้เวล ยี่สิบ ไวๆนะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยครับ เราไปหาหมูสีดำก่อน พี่ก็จะไปจับบ้านตัวเองนะทุกคน พี่ อันนี้พี่ add เพื่อนไว้หมดละ เป็น ไอ ดี พี่หมดเลยนะครับ สี่ ไอ ดี พี่ก็จะหา หนึ่งหมื่น ruby ทั้งหมด สี่ ไอ ดี นะครับ พี่ก็จะมาจับหมู เพื่อที่จะเอาหมูไปหาเพชรนะทุกคน พี่จะมาจับหมูก่อน แล้วก็จะเอาไปหาเพชรก่อนนะครับ นี่พี่ก็จับไปเลยครับ หนึ่งตัว แล้วก็ จับอีกครับ อ่า ได้มาสองตัวแล้วนะทุกคน เหลืออีกตัวหนึ่ง พี่จะจับให้ครบสามตัวนะครับ แต่ต้องเป็นสี่ดาวหมดนะทุกคน พี่จะจับให้ได้สี่ดาวหมด แล้วก็ต้องหน้าไม่เหมือนกันนะครับ นี่ตอนนี้พี่ได้ สี่ดาวมาหมดแล้วสามตัวนะครับ หลังจากรับเสร็จแล้วเราก็เร่งโตหมูสามตัวนี้เลยนะครับ แล้วเราก็อัพเลเวลมันเลยนะทุกคน ให้ห้าสิบไปเลยนะครับ สี่เก้า อันนี้น่าจะหมดละ ไม่เป็นไรครับ พอเราหมดแล้วนะ อุ้ย ตอนนี้เราเวลห้าสิบ เอ้ย ตอนนี้เราเวลห้าสิบกับสี่เก้าสองตัวแล้วนะทุกคน แล้วเราก็มารับความสำเร็จอีกรอบนึง เพื่อที่เราจะอัพเลเวลให้หมูอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้มันเวลขึ้นก่อน เดี๋ยวพี่จะไปตะลุยด่านก่อนนะครับ ก็ลงไปเลย ลงให้ easy ให้หมดสี่ด่านเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เราผ่านง่ายหมดแล้วนะทุกคน ง่ายทั้งสี่ด่าน ตอนนี้ก็พี่ก็ผ่านหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ไปอัพเวลให้มันห้าสิบสามตัวก่อนนะ มารับของรางวัลก่อนนะทุกคน แล้วก็จะมารับตรงนี้ เราผ่านเวลาเราผ่านด่านเราก็จะได้ ได้ ได้เพชรนะทุกคน เราก็จะได้เพชร ได้ยาเร่งโต ได้ ได้ยาเร่งคลอดนะครับ ก็รับไปให้หมดเลย อ่า พอเรารับเสร็จนะครับ เรามาอัพเลเวลหมูให้มันเวลขึ้นเหมือนเดิม ตอนนี้หมูมันยังเวลยี่สิบหกอยู่นะ เราอัพให้มันห้าสิบไปเลย นี่ ตอนนี้ก็ห้าสิบแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ห้าสิบ ตอนนี้เราห้าสิบสามตัวแล้วนะทุกคน ก็ ตอนนี้แต้มลงดัน ตอนนี้แต้มลงดันเรายังเหลืออยู่เจ็ดครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลงแม่มดยากนะทุกคน เอ้ย แม่ แม่มดปกติ เราต้องผ่านแม่มดปกติก่อนนะ อ่ะ ตอนนี้พี่ก็ผ่านแม่มดปกติแล้วนะทุกคน พี่ก็เหลือลงดันอีกหกครั้งนะครับ พี่ก็จะลงง่ายแม่มดไปให้ครบหกครั้งเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวพี่รีบไปเลยนะ โอเค ทุกคน ตอนนี้พี่ก็ลงดันครบแล้วทั้งหมดสิบรอบนะครับ ก็พี่ก็จะลงหมาป่าไฟง่าย แล้วก็เยติง่าย หมีป่าง่าย แม่มดง่ายนะครับ แล้วก็ไปลงแม่มดปกติรอบเดียวนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาลงแม่มดง่ายให้หมดเลยนะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ลงครบหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวพี่ไปจับหมูตัวเมียมาก่อนนะ นี่พี่ได้หมูตัวเมียละ พี่ดันไปจับตัวผู้มาสามตัวเลย ไม่มีตัวผสม โอเค ตอนนี้พี่ได้หมูตัวเมียมาแล้วนะทุกคน พี่ก็จะเร่งโตมันก่อนนะครับ แล้วก็อาบน้ำให้อาหารมัน แล้วพอพี่มีตัวเมียนะ พี่จะขายตัวผู้ให้หมดเลยนะครับ เพราะ ไอ ดี นี้พี่ไม่ได้ใช้นะ พี่เอามาหา diamond นะทุกคน พี่ก็ เอ้ย พี่ พี่เอามาหา ruby นะทุกคน พี่ก็จะขายหมูไว้ให้หมดเลยนะครับ เก็บตัวเมียไว้แค่ตัวเดียวนะครับ หลังจากนี้พี่ก็จะอัปเกรดคอกก่อนนะทุกคน อัปเกรดคอกให้เป็นหมูเจ็ดตัวก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอรีบอัพหมูให้มันเป็นเจ็ดตัวก่อน มันจะได้ มันจะได้ไวๆนะทุกคน ต้อง ต้องเป็นคอกเจ็ดตัวนะครับ พี่ก็จะอัพมันแล้วก็ใช้ไปเลยนะครับ สามร้อยเพชร อ่ะทีนี้ตอนนี้หมู หมูพี่เก็บได้ทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วนะครับ ทีนี้พี่ก็ จะรีบไปซื้อหมูตัวผู้มาก่อน เอ้ย ไม่ใช่ซื้อหมูตัวผู้ พี่จะไปซื้อหมูหนึ่งดาวมานะ ทุกคน หกตัว แล้วพี่ก็จะเร่งโตมันแล้วก็ขายรัวๆนะครับ อ่ะ ตอนนี้พี่เวลเก้าแล้ว อ่ะ เดี๋ยวพี่แปลต่อนะครับ อ่ะ ตอนนี้เวลสิบแล้วนะทุกคน พี่เวลสิบแล้ว อีกสิบเวลนะครับ เดี๋ยวพี่จะรีบไปอย่างรวดเร็ว ไม่นาน แป๊บเดียวเราก็จะเวลยี่สิบแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้พี่เวลสิบเอ็ดแล้วนะทุกคน อีกเก้าเวลนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราเลเวลสิบสองแล้ว อีกแปดเลเวลนะครับ อีกแปดเลเวลนะ อ่ะ ตอนนี้เราเลเวลสิบสามแล้วนะทุกคน ก็อีกเจ็ดเลเวลนะครับ พอหลังจากเร่งโตเราหมดนะทุกคน พี่ก็จะใช้วิธีผสมพันธุ์ แล้วก็ให้มัน ผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็จะเร่งคลอด แล้วก็อาบน้ำให้อาหาร วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน จนมันเลเวลยี่สิบนะครับ ตอนนี้พี่ก็เลเวลสิบห้าเรียบร้อยแล้ว อีกห้าเลเวลนะครับ พี่ก็จะ วนไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนเลเวลยี่สิบนะทุกคน อาบน้ำ ตอนนี้เราเลเวลสิบแปดแล้วนะทุกคน อีกแค่สองเลเวลเท่านั้นนะ ไม่นาน ไม่นาน แป๊บเดียวเห็นไหม ไม่นานเลย เรียบร้อย ตอนนี้พี่ยี่สิบแล้วทุกคน ก็ครับ ก็ตั้งแต่ต้นก็คือน้องต้องไปลงดันให้ครบสิบรอบก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเลเวลยี่สิบนะทุกคน แล้วก็พอหลังจากตอนนี้เราเลเวลยี่สิบแล้ว ก็มากดรับของที่ความสำเร็จนะครับ กดรับเลยทุกคน พี่ก็จะได้เพชรคืนมาเยอะมากๆ อ่ะ ตอนนี้เราก็มีเพชรทั้งหมด แปดพันแปดร้อยแปดสิบห้า เพชรนะทุกคน ก็ตอนนี้ในกระเป๋าพี่มีเร่งข้ออีก ยี่สิบสอง กับเร่งโตแปดนะครับ ก็ไม่ต้องไปใช้มันก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวพี่จะเอาไปแลก ruby เลยนะทุกคน ตอนนี้พี่มี แปดพัน เพชรนะครับ พี่ก็จะไปแลก ruby ก่อน พี่แลกได้เท่าไหร่ไม่รู้ พี่ก็จะแลกมาก่อน ห้าพัน แล้วก็เหลืออีกเท่าไหร่ อ่ะ พี่ก็แลกอีกหนึ่ง สอง สาม อ่ะ ตอนนี้เรามี แปดร้อยแปดสิบห้า เพชรนะทุกคน ตอนนี้เร่งข้อเรามีอยู่เท่าไหร่ ยี่สิบสอง ครั้งนะครับ ก็ที่พี่บอกน้องก็ยังจะสามารถ เอ่อ น้องก็ยังจะสามารถรับเพชรตรงนี้ได้อีก แปดร้อย นะครับ ก็สูตรพี่นะ ก็จะทำเป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขายหมูทิ้ง ผสม อ่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ ก็ขายหมูทิ้งแล้วก็ผสมนะครับ แล้วก็กดเร่งคลอดเลยครับ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเสียดายว่าแบบ เอ้ย ทำไมเราไม่ใช้น้ำยานะทุกคน ไม่จำเป็นนะครับ ไม่ต้องใช้ เพราะถ้าน้องจะหา ruby นะ น้องไม่ต้องใช้ น้อง น้องโยนทิ้งไม่ได้เลยครับ แล้วก็ ก็เอาเลเวลนะ อาบน้ำพี่ก็เวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะทุกคน อ่ะ กดอาบน้ำไป ปึ๊บ ยี่สิบเอ็ดแล้วนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูว่าพอเรายี่สิบเอ็ดแล้วเราได้อะไร ยี่สิบเอ็ดนะครับ มารับของตรงนี้พี่ได้อีกแปดร้อยเพชรเห็นไหม แล้วก็คือน้องมาดูหลอด อี เอ็กซ์ พี นะครับ พี่ต้องคลอดอีกแค่หกตัวนะ อีกหกตัวพี่จะได้อีกแปดร้อยเพชรนะ อ่ะ พี่คลอดอีกหกร้อย พี่คลอดอีก เดี๋ยวพี่จะคลอดอีกหกตัวนะ แล้วก็ให้อาหาร ตอนนี้ก็เลเวลยี่สิบสองแล้วทุกคน ก็ดูหลอด อี เอ็กซ์ พี เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ต้องการ อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อยเก้าสิบ เท่ากับว่าเราต้องคลอดอีกหกตัว น้องมาดูเร่งคลอด น้องพอไหม พอเห็นไหม พี่ก็จะได้อีกแปดร้อยเพชรเรื่อยๆเลย นี่พี่ก็ได้มาอีกแปดร้อยเพชร เห็นไหม ได้มาแปดร้อยเพชร แปดร้อยเพชรเรื่อยๆ อ่ะ พี่ก็รับไปต่อ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาให้สุดเลยว่าจะได้ ruby เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี หนึ่งอ่ะ น้องจะได้ ruby เท่าไหร่นะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดู ตอนนี้พี่มีเร่งคลอดอีกสิบห้า พี่เร่งคลอดใช้อีกหกขวด พี่ก็จะเลเวลยี่สิบสามนะครับ ได้อีกแปดร้อยเพชร อ่ะ พี่ก็จะเร่งต่อครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ยี่สิบสาม เรียบร้อย อ่ะ แล้วพี่ก็มารับของเหมือนเดิม อ่ะ พี่ก็จะได้ พี่ก็จะได้ยา ได้ ได้เพชรมาแปดร้อย ได้เร่งคลอดมาอีกสองนะครับ ก็เห็นไหม อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้พี่ก็อีกหกขวดเหมือนกัน ก็จะได้อีกแปดร้อยเพชรนะครับ พี่ก็จะต้องคลอดอีกหกตัว ก็จะได้อีกแปดร้อยเพชรนะทุกคน ก็ แต่เดี๋ยวพี่พอแล้ว ก็เอาแค่นี้ก่อน ก็น้องๆสามารถไปทำตามพี่ได้ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะไปแลก ruby ให้ดูว่าตอนนี้พี่ได้ ruby เท่าไหร่แล้ว แต่ยัง ยังได้อีกนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปแลก ruby ก่อน ตอนนี้พี่ก็สามารถแลก ruby ได้แทบจะหมดเลยอ่ะ สามพัน อ่ะ พี่ก็กดไปเลยครับ แลก แลก อ่ะ แลกอีกปุ๊บ อ่ะ แล้วก็อีกสองร้อยห้าสิบนะครับ อ่ะ ตอนนี้พี่มี ruby สองพันสองร้อยห้าสิบ แล้วนะทุกคน อ่ะ หลังจากนี้แหละ พี่จะเอาไปให้ ไอ ดี หลักนะครับ ก็วิธีนะทุกคน ตอนนี้พี่จะเอาไปให้ ไอ ดี หลักนะ ก็พี่ก็พี่จะทำอย่างเงี้ย ประมาณ ห้า ไอ ดี นะทุกคน พี่ก็จะเอาไปซื้อตัวจากตัว ไอ ดี หลักนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปตั้งราคา ไอ ดี หลักให้มันเป็นราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ เพชรก่อนนะทุกคน นี่นะครับ มา พี่มากลับมาที่ ไอ ดี หลักแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะมาตั้งราคาหมูให้ตรงกับ ruby อีกตัวที่พี่มีนะ อ่ะ เมื่อกี้ตัวนี้นะครับ สองพัน เท่าไหร่นะ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะ อ่ะ พี่ก็ตั้งไปเลยนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ ปึ๊บ แล้วพี่มีอยู่ ห้า ไอ ดี นะทุกคน พี่ก็ เดี๋ยวพี่ไปดูแต่ละ ไอ ดี ก่อนนะว่าพี่มี ruby อยู่เท่าไหร่ ว่าจะถึงหมื่นไหมวันนี้ โอเค พี่เห็นละ ไอ ดี พี่ก็จะมีเป็น พันแปดร้อย นะครับ พันแปดร้อย หนึ่งตัว แล้วก็มีเป็น หนึ่งพันแปดร้อย พี่มี พันแปดร้อย อยู่ สาม ไอ ดี นะทุกคน เพราะพี่ ปัน พี่ยังไม่ได้ใช้เร่งคลอดหมด พี่ก็จะตั้งไปอย่างนี้นะครับ นี่พี่ก็จะตั้งไป แล้วก็อีกตัวนี้พี่ก็จะตั้งเป็น หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เพราะพี่ยังเก็บไม่ถึงนะทุกคน อ่ะ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาซื้อให้ตัวเองให้หมดเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวดูกันนะ พี่ก็จะไปเอาอีก ไอ ดี หนึ่งซื้อนะครับ เดี๋ยวน้องดูนะ เดี๋ยวพี่จะขายหมดเลยตรงนี้ อ่ะ พี่ก็จะเข้าไปซื้อ อ่ะ เดี๋ยวพี่กลับไปให้ดูว่าพี่ซื้อยังไงนะครับ พี่ก็จะเข้าไปที่จอนี้ก่อนนะ อ่ะ ตัว สองพันสองร้อย นะครับ พี่เข้ามาละ ไอ ดี นี้พี่มีอยู่ สองพันสองร้อยห้าสิบ รูบี้นะครับ เออ เจอละ อ่ะ ทุกคน พี่พิมพ์ว่า เค เอ พี นะ อ่ะ หาแป๊บ สองพัน นี่พี่เจอแล้ว ใช่ปะวะ ไม่ใช่ โอ้ อันนี้มีคนอื่น ดูว่าพี่ตั้งวะ แป๊บนึง ไม่ใช่ละ โอ้ ผิด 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 ผิดตัว อย่าไปซื้อผิดนะทุกคน พี่หาแป๊บมันอยู่ไหนวะ โอเค เดี๋ยวพี่ตั้งใหม่ก่อน โอเค พี่ตั้งละ สองพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปหาแป๊บ โอเค หลังจากเราตั้งมามันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะทุกคน เห็นไหม พี่ตั้งใหม่แล้วนะ ถ้าเราหาไม่เจอเราเราลบ delete เราตั้งใหม่นะครับ มันจะขึ้นมาอยู่หน้าแรกนะทุกคน นี่พี่เจอละ แล้วก็หาชื่อตัวเองนะ น้องระวังอย่าไปกดชื่อผิดนะครับ บางคนบางทีมีคนมาตั้งชื่อเหมือนเราอะแล้วน้องไปซื้อผิดนี่คือเราเสียให้เขาฟรีๆเลยนะทุกคน นี่ตอนนี้พี่ก็เจอชื่อของตัวเองแล้วนะครับ พี่จะเอา ไอ ดี นี้ซื้อนะ กดซื้อไปเลยครับ ปึ๊บ สองพันสองร้อยห้าสิบ เรียบร้อย อ่า ตอนนี้พี่ซื้อแล้ว อ่า เดี๋ยวพี่ไปไล่ซื้อทุก ไอ ดี เลย อันนี้พี่ตั้งแล้วนะทุกคน เห็นป่ะ ตัวที่สองพี่ตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ พี่ก็กดซื้อเลย นี่ชื่อพี่เรียบร้อย หนึ่งพันแปดร้อย พี่ซื้อเรียบร้อย อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปตั้งใหม่นะ ปึ๊บ ไหน นี่พี่เจอชื่อตัวเองละ น้องหาชื่อตัวเองนะครับ พี่เจอละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ พี่กดซื้อได้เลย ปึ๊บ ไปครับ เรียบร้อย ไอ ดี ที่สามนะ อ่ะ ต่อไปพี่เปลี่ยนอีก ไอ ดี นึง อ่ะ พี่เจอชื่อตัวเองแล้วนะทุกคน นี่ ตัวที่สี่ของพี่นะ นี่ พี่เจอชื่อตัวเองละ กดซื้อได้เลยครับ ไปครับ หนึ่งพันแปดร้อย อุ้ย เอากระเป๋าเต็มแป๊บนึงนะ พี่ขายหมูที่บ้านก่อน <laughs> กระเป๋าเต็มซื้อไม่ได้ โอเค เจอแล้วนะทุกคน หน้าสาม อ่ะ พี่กดซื้อเลยนะ ปื๊ด ไปครับ หนึ่งพันแปดร้อย เรียบร้อย อ่ะ ตัวต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะทุกคน พี่จะไปซื้อตัวสุดท้ายละ โอเค พี่เจอชื่อตัวเองละ นี่กดซื้อเลยครับ ปื๊ด เรียบร้อย ตอนนี้เป็นไงครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวพี่กลับไปที่ ไอ ดี หลักนะครับ มาแล้ว กดเข้าที่ตลาด ตอนนี้หมูพี่เป็นไง ตั้งขายไว้ ออกหมดเลย เห็นไหมทุกคน โคตรง่าย อ่ะ เดี๋ยวพี่รับให้หมดเลยนะ สองพันสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ พี่รับเงิน นี่ ตอนนี้มีพี่มี สามพันหกร้อย รูบี้ อีกที ปึ๊บ พันเจ็ด พอไหมเนี่ย ถึงหมื่นไหม ปึ๊บ พันหก มาครับ ไปครับ พันเจ็ด อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยทุกคน พี่มี หนึ่งหมื่น รูบี้เรียบร้อย ฟรีๆ เป็นไง ทุกคนสามารถไปทำกันได้นะ นี่พี่ก็ไม่ต้องไปซื้อเลย พี่ก็หารูบี้มาให้ตัวเองแล้วพี่ก็อยากได้อะไรก็มาซื้อตรงนี้ได้ครับ ก็พี่ก็จะทำแบบนี้นะครับ แล้วพี่อยากได้อะไรพี่ก็กดซื้อได้เลยนะครับ นี่อย่างพี่ พี่อยากได้ธีมอันนี้นะ เดี๋ยวพี่จะซื้อธีมอันนี้นะครับ พี่มีอยู่หมื่นรูบี้ พอพี่ได้มาฟรีไง พี่ก็กดซื้อเลยครับ พี่อยากได้ธีมนี้พี่กดซื้อเลย ห้าพัน รูบี้แบบฟรีๆ แล้วพี่ก็เปลี่ยนธีมโชว์ไปเลย อยู่ไหนวะ ธีม นี่ครับ พี่เปลี่ยนมาเป็นธีมพีระมิดเรียบร้อยแบบฟรีๆ แบบไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาททุกคน ก็เพื่อนๆก็สามารถไปทำกันได้นะ พี่ก็มาบอกวิธีให้นะ เพื่อนๆสำหรับคนไม่รู้นะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะ เมื่อกี้พี่ได้ก็ได้มาทั้งหมดก็เกือบหมื่นรูบี้อยู่ เพราะพี่มีอยู่พันห้าร้อย พี่ก็ทำอย่างเงี้ยแหละ ก็ประมาณนี้นะทุกคน สำหรับน้องๆ หรือเพื่อนๆที่อยากมีรูบี้ใช้นะ ก็สามารถไปทำตามกันได้นะทุกคน ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ง่ายๆเลย ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย